อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสทำความดีช่วยเหลือใครทำไปเถอะครับ
ค่ะ
มาถึงภูมิใจไทยทำ
ใช่คุณแอดอยู่กับอะไรคะเหมือนถังขยะเลยอะ
หาไม่ได้ครับ
เหมือนมาก
อ่ะลองให้ดูนี่คืออะไรลองดูสิครับนี่
นี่คือถังขยะที่ใส่ถั่วงอกอยู่
ไม่ใช่ครับคุณลอล่า มันคือเครื่องเพาะถั่วงอกอนามัยครับนี่เป็นแบบใช้ในครัวเรือนที่คุณลอล่ากำลังค้ำอยู่ตรงนั้นก็ใช่นะครับ
นี่ก็ครัวเรือนเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูครับ
โอ้ ค่ะค่ะได้แล้วยกได้โอ้อุ้ยอุ้ย
ลอล่า เห็นไหมครับ
มีถั่วงอกเต็มเลย
นี่แหละครับ
อุ้ย โอ
ที่สำคัญครับไม่มีสารฟอกขาวครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่อย่างใด
้ โอ้ดีมากดีมากดีมากค่ะ ดีมาก
ใครที่ใส่อะไรอย่างนี้อยู่ก็อย่าใส่เลยนะครับเป็นอันตรายต่อ คนที่เขาซื้อไปรับประทานกันโอ้โห
โอ้โห ต้นขาวๆอวบๆชอบไหมคะคุณแอดงั้นไปชมกันเลยไหมคะ
เราไปชมกันครับว่าเครื่องนี้เป็นยังไงถั่วงอกนะขาวๆอวบๆนะ
เนี่ยขาวๆอวบๆแหม
ช่วงภูมิใจไทยทำสนับสนุนโดย กระทิงแดงคึกคักทั่วไทย 10 บาททั่วประเทศ
คุณผู้ชมมั่นใจแค่ไหนครับว่าถั่วงอกตามท้องตลาดที่คุณกินนี้จะปลอดภัยไร้สารพิษ เริ่มไม่แน่ใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นถั่วงอกที่เพาะจากเครื่องเพาะถั่วงอกอนามัยอัตโนมัติของรองศาสตราจารย์มนตรีค้ำชูเขาบอกว่าหายห่วงปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนครับ วิธีเพาะก็ง่ายๆนะครับก็เพียงแค่เอาถั่วเขียวหรือว่าพืชตระกูลถั่วแบบใดก็ได้เอามา2.5 ขีดแช่น้ำไว้ก่อน6ชั่วโมงจากนั้นก็มาใส่ถังด้านล่างแล้วก็ต่อสายยางจากก๊อกน้ำทั่วไปเข้ากับอุปกรณ์จ่ายน้ำที่ถังด้านบนเท่านี้ความน่าทึ่งก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าถั่วงอกทั่วไปจะต้องคอยรดน้ำทุกๆ2ชั่วโมงแต่เจ้าเครื่องนี้ไม่ต้องครับเพราะว่าเขาได้นำน้ำจากก๊อกน้ำที่มาจ่ายน้ำด้วยระบบน้ำหยดในอัตราส่วน2ลิตรต่อชั่วโมงพอครบ2ชั่วโมงน้ำที่ได้ก็จะได้ระดับเดียวกันกับท่อการลักน้ำตอนนี้เองแหละครับน้ำก็จะถูกดูดออกจากทางปลายท่อด้านล่างแล้วก็ผ่านไปยังฝักบัวใต้ถังกระจายลงสู่ถั่วงอกโดยอัตโนมัติเองเลยครับเครื่องนี้จะรดน้ำทุกๆ2ชั่วโมงเองโดยที่เราไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้าใช้แต่ระบบการลักน้ำครับและดูสิครับเพียงแค่ 2-3 วันเราก็จะได้ถั่วงอกสดๆที่ทั้งขาวทั้งอวบน้ำและยังอุดมไปด้วยโกรทฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายนั้นมีชีวิตชีวาแถมยังไร้สารพิษอีกด้วยครับ
เครื่องเพาะถั่วงอกอันนี้นะฮะก็สามารถที่จะเพาะแบบครอบครัว หรือถ้าอยากทำเป็นเชิงการค้าก็ทำธุรกิจได้นะฮะและเรื่องก๊อกน้ำก็ไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าเผื่อมีแรงดันมากไอ้ตัวรถตัวควบคุมเนี่ยมันจะควบคุมได้เอง นะฮะ และถ้าจะถอดก๊อกออกบ้างบางครั้งบางคราวเพื่อจะใช้ประโยชน์จากการก๊อกเดียวกันก็สามารถทำได้
แหมเครื่องดีๆอย่างนี้ใครสนใจอยากจะกินถั่วงอกสดๆและก็ปลอดสารพิษติดต่อกันได้เลยนะครับ